เนี่ยไม่สั้นๆหรอก ดึงนี่ฟืดฟืดฟืดเลยนิ่มไปหา
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับสำหรับเช้าวันนี้ผมมีโอกาสพาท่านผู้ชมมาที่
นะ
บ้านศรีบัวทองหมู่ที่ 3 ตำบลวังตะเคียนอำเภอเขาสมิงจังหวัดตราดครับผม
นะ ส่วนมะแดงอะ แปลงที่มันติดอยู่กับสวนทุเรียนอะแถวนั้นทั้งแถวเลย
ซึ่งเช้าวันนี้มีการฝึกอบรมเกษตรกรรุ่นใหม่นะครับเกี่ยวกับเกษตรอินทรีย์นะครับ
ยางเงียบ พอเลยไปก็เริ่มดีขึ้นมามันเริ่ม
โดยมี อาจารย์ตรีหรืออาจารย์รัชยุทธวรรณศิริบุญครับซึ่งเป็นประธาน
แต่วันนี้มันได้รับคนที่เราดูแล
กลุ่ม
เป็นอย่าง
เครือข่ายเกษตรกรรุ่นใหม่พัฒนาครับผม
นี่ผมถึงบอกว่า
เป็นวิทยากรมาให้ความรู้กับพี่น้องเกษตรกรจำนวน
ช่วงนี้
30 ท่านนะครับผม
ที่จะบอก
ที่ศาลา อเนกประสงค์บ้านศรีบัวทองหมู่ที่
ยาง
3 ตำบลวังตะเคียนอำเภอเขาสมิงจังหวัดตราดเดี๋ยวมาชมรายละเอียดกันครับผม
ตามมา ยางมา ช่วยกัน แล้วทำแล้วเสร็จแล้วพวกเรา คนที่ยังไม่กล้าเสี่ยงคิดอย่างนั้นถูกแล้วเพราะเรายังไม่พร้อม เราก็ดู พอเราเห็นเขาเฮ้ยมันใช่เลยเราก็ขยับแถวหนึ่งก่อนเอาขยับแถวนี้ นะมันใช่ครึ่งแปลงถ้ามันใช่ทั้งแปลง มันจะได้มีข้อเปรียบเทียบ เข้าใจไหม นะหรือจะทำพร้อมเขาก็ได้แต่เราทำไม่กี่ต้น
ประโยชน์อะไรแอบแฝง
ก็
เหลือจากค่า
ผม รัชยุทธนะฮะวรรณศิริบุญ
อาหารค่าบริหารจัดการเราก็จะกองไว้ตรงกลาง
หรือที่ทุกคนเรียกกันอาจารย์ตรี
กองไว้ตรงกลางเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะเลือกสรรกันนะครับใครจะจัดการยังไง
นะครับ ตัวผมเองเป็นจิตอาสา นะครับ ตะเวน
เอามากองไว้ตรงกลางครั้งต่อไปเนี่ย
ใช้ความรู้ที่ได้รับ
อาจารย์วันนี้อาจารย์มาปลูกเรื่องดินครั้งต่อไปเนี่ยเราอาจจะมาร่วมคุยกันนะครับต้นไม้สักระยะหนึ่งปลูกไปแล้วไม่ว่าจะเป็นทุเรียนเป็นเงาะเป็นยาง
จากครูบาอาจารย์เนี่ยนะฮะมาทำวิจัยจนกระทั่ง ทราบเหตุและผล ในการแก้ปัญหา เรื่องการเกษตร นะครับทุกวันนี้ตัวผมเอง
มันเกิดปัญหาอะไร
ผมเดินทางทั่วประเทศช่วยเกษตรกร
สั่งอบรมเพกที
โดยใช้ทุนส่วนตัว
สั่งอบรมเพกทีเพื่อสืบสานและต่อยอด
นะครับไม่ได้ใช้ไม่ได้รับผลประโยชน์จากใครเลย
ทำยังไงให้รอดครับปัญหาก็คืออุปสรรคให้ปัญหาที่เรากลัวนะครับ
นะครับแล้วก็สิ่งที่ผมทำอยู่ผมทำด้วย
ผมมั่นใจว่า
จิตที่จะคิดว่าจะช่วยเกษตรกร
มันได้ผลลัพธ์สำเร็จเพราะว่าถ้าพ่อแม่พี่น้องเรานะครับ
ซึ่งเป็นคนยากจนจริงๆ นะฮะไม่ได้มองถึงเรื่องธุรกิจไม่ได้มองถึงอะไร
หรือ ท่านที่ผ่านรอยทหาร
เพราะฉะนั้นเวลาผมทำงาน
ถ้าคิดตรงๆก็ประมาณ3 ปี
นะฮะ ผม มองที่ผลที่เกษตรกรจะได้รับ
ที่ปลูกมาเนี่ย 4ปีนะครับทุเรียน4 ปี
ไม่เคยมองที่ผลที่ตัวเองจะได้รับ
แต่
นะฮะ
ที่ต้องโหลดลงไปปีนึงเพราะว่าเป็นสวนปาล์ม
แล้วก็อย่างวันนี้ ที่ได้มาที่
ซึ่งสวนปาล์มเนี่ยมันจะยกทุเรียนปลูกไปแล้วไม่ไปไหนเลยนะครับ
อำเภอเขาสมิงเนี่ยก็เนื่องจากว่า
ก็เลยประมาณ
ผู้ใหญ่นุกูลเนี่ยท่านไปเห็น
ปลูก 4ปีก็เท่ากับ3ปีปีหน้าเนี่ย
ท่านได้ไปร่วมอบรม
จะเริ่มลองติดลูกดูครับ จะผมจะมาฝากท่านสตห่ลักๆอร่อยไหม
กับสมาชิกที จังหวัดพิษณุโลกซึ่งกลุ่มผู้อำนวยการ
ครับ ถ้าไม่อร่อยเนี่ย
โรงเรียนรวมตัวกันจัด
สต
นะครับแล้วก็
ไม่ต้องตามผมเดี๋ยวสต
ท่านและครอบครัวรวมทั้งหมอชัยด้วยนะฮะ
ติดตามครับ
ผมไม่ทราบว่าท่านชื่อเต็มชื่ออะไรนะฮะ
ราคาเราไม่ดีทุเรียนเลยไม่อร่อยนะครับแต่ถ้าอร่อยก็ช่วยกันชมหน่อยนะครับ
ที่อยู่สาธารณสุขเนี่ยนะฮะ ท้องถิ่น
เพื่อกำลังใจ
ท่านก็ไปกันเสร็จ
นะครับ ก็เดี๋ยวใช้เวลาอีกนิดนึงครับตอนนี้อาจารย์กำลังทำธุระ
นะฮะพอกลับมาท่านก็เลยโทรคุยกับผมว่า ถ้าผมจะขอจัดอย่างนี้มั่งอาจารย์
มีนักข่าวมาร่วม ไม่รู้ว่าเขา
อาจารย์จะมาช่วยเป็นวิทยากรได้ไหมมีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่อะไรเท่าไหร่ผมว่าค่าใช้จ่าย
ก็เลยต้อง
ไม่ต้องผมไม่รับอะไรเลย
ขอชี้แจงเหตุผลว่าวันนี้เราทำไมจัดอบรม
นะครับ แล้วก็
เราทำเพื่ออะไรเราทำเพื่อใครนะครับ
ส่วนมาที่นี่ นะฮะส่วนมาที่นี่เนี่ยนะฮะไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจัดการตัวผมเองก็พร้อมจะจัดวันไหนก็จัดเลย
ซึ่ง ผมเองเนี่ย กว่าจะมีวันนี้นะครับก็ทำแล้วที่อีกอ่ะ
นะครับนะหลังจากคุยกันเรียบร้อยแล้วท่านก็กำหนดวันเป็นวันที่
ไม่หนักเลยนะครับ เพราะว่าพอทำแล้วมันเป็นภาระที่
2นะฮะ แล้วก็คือวันนี้นะฮะ นะครับ
เกี่ยวพัน
ซึ่ง
แต่อยากให้ตัวเรานะครับหรือพรรคพวกเราเนี่ย
ท่าน ไปมองเห็นเรื่อง ที่ผมพูดเพราะว่าผมพูดเสมอนะฮะคำพูดคำว่าดินคือพ่อน้ำคือแม่เนี่ยเป็นวลีที่ผมสร้างขึ้น
เจอทิศทางที่ดีหนึ่งลดต้นทุนได้แน่นอนนะครับ แล้วก็การต่าง
นะฮะการเกษตรอยู่ที่การทำดินไม่ได้อยู่ที่ซื้อหาอะไรมาใส่
โอกาสที่พวกเราจะได้เรียนรู้กันนะครับ
ดินดีเป็นดินที่มีสิ่ง ปกคลุม ดินที่มีสิ่งปกคลุมเป็นดินที่มีชีวิตดินที่มีชีวิตเป็นดินที่มีพลัง
ก็ เดี๋ยว หลังจากอาจารย์เสร็จ
พลังของดินเกิดจาก ชีวิตในดินทั้งคือภูมิหรือ
เปิดเลยก็จะได้เมื่อกี้ที่ผมบอกกับ
ภูมิพล นะฮะ บิดาแห่งดินโลก
พี่น้องเราว่า9 โมงนี้ก็เลย9 โมงแล้ว
นะฮะ ซึ่งทางยูเนสโกท่านเขาตั้งไว้เลยว่าวันที่5 ธันวาคมเนี่ย นะฮะเป็นวันดินโลก นะครับ
นะครับ วันนี้ไม่มีผลประโยชน์แอบแฝง
นะครับ นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมกำลั
ผมที่อาจารย์ช่วยเขียน ผมเองและตัดสินผมเองนะครับ
ง เอามาให้ชาวบ้านเรื่องพวกนี้เนี่ยก็คือเรื่องที่
ทุกบาททุกสตางค์ ไม่ได้ทำเพื่อ
เป็นเรื่องจริง
อยากได้ตังค์พ่อแม่พี่น้องเอามาเข้ากระเป๋า
นะฮะ เรื่องจริงที่อยากชี้ให้ชาวบ้านเห็น นะหลายคนถามว่าอาจารย์
เดี๋ยวท่านก็มีลูกเล็กแล้ววันนี้นะครับ
รู้จริงรู้มากทำไมอาจารย์ไม่ดังเลย
วันนี้ ถ้าอาจารย์แจกใบประกาศนีย
ผมไม่มีธุรกิจฮะ
ผ่านการอบรมแล้วเมื่อวันผ่านไปทำอะไรครับ
แล้วผมพอใจจะทำผมก็ทำผมไม่พอใจจะทำผมก็อยู่เฉยๆเพราะว่าผมไม่เดือดร้อน
แลกขนมจีนก็ไม่ได้ แลกกาแฟร้านของจอก็ไม่ได้
นะครับผมไม่เดือดร้อนผมอยู่ที่บ้าน
นะครับแต่
นะฮะ
อาจารย์บอกว่า
นะครับ ก็อยากจะรู้ว่าผมครอบครัวเป็นยังไงหรืออะไรยังไงก็ถาม
คนที่จะใช้ศัพท์ใจอาจารย์ได้ต้องผ่านการอบรมก่อน
ทางผู้ใหญ่นุกูล นะฮะทางภรรยาท่านหรือลูกๆท่านซึ่งก็เคยไปเที่ยวที่บ้านไปดูงานที่บ้านเพราะว่าที่บ้านเนี่ยในส่วนของโรงงาน
เพื่อจะได้ยืนยันได้ว่าเราผ่านการอบรมแล้ว เพราะอาจารย์บอกว่า จังหวัดเชียงใหม่
ของพี่สาวเนี่ย
ตอนนี้ PIM กำลังเริ่มกระจายพอกระจายปุ๊บ
ผมก็แบ่งออกมาครึ่งหนึ่ง แบ่งที่ออกมาครึ่งหนึ่งแล้วก็
หลายคนก็
ทำเกษตรให้ดูทำแปลงตัวอย่างให้ดู
ไปเอามาใช้พอไปเอามาใช้
นะครับ ใครสนใจที่จะให้จะอบรมผมก็ยินดีที่จะช่วยทุกที่นะโดยที่ผมไม่ต้องเอาอะไรมาตอบแทนผม
ประการแรกคือ นะครับ การแรกคือเสียตังค์แล้ว ประการที่สองคือใช้แล้วไม่ได้ผลนะครับ
ขอให้
ประการที่สามใช้แล้วเสียความรู้สึก
เอาเรื่องนี้ไปใช้กันจริงๆแล้วทุกคนก็จะเข้าใจว่าการเกษตรเนี่ย
นะครับกลายเป็น เหมือนประเภทพวกหลอกลวงทำเพื่อหาเงิน
คนที่ทำเกษตรนี่น่าจะร่ำรวย เพราะลงทุนนิดเดียว
ประมาณนั้นนะครับถ้าสามเรื่องนี้เกิดแล้วเนี่ย
นะฮะได้ผลผลิตเยอะแต่ทุกวันนี้ที่ไม่ร่ำรวยเพราะว่าทำเกษตรโดยใช้หู
โดยเฉพาะเรื่องสุดท้ายนะครับเรื่องความรู้สึกเนี่ย
นะฮะโดยใช้หู
ก็แก้ยากก็เสียความรู้สึกแล้วนะครับ
นะครับ กันหมดเลย เพราะงานวิจัยเนี่ยถูกข้อเรียนรู้วันนี้ผมไม่รู้ว่า ในความรู้สึกของพวกผมสอนพวกเราเนี่ยผมเอาจากหัวใจผม เอาจากมันสมองผมสมาธิผมเทออกมาให้ จริงๆที่พวกเรานั่งอยู่ตรงนี้นะฮะพวกเราบอกว่าตัวเองเป็นเกษตรกรผมบอกเลยว่าไม่ใช่ผมยกตัวอย่างชาวนาฮะทุกวันนี้ชาวนาบอกเขาลำบากลำบนผมบอกว่าลำบากตรงไหนชาวนาเทือกให้หน่อยนะ ตีเทือกเสร็จไปหว่านให้หน่อยนะ ไปพ่นปุ๋ยพ่นยาให้หน่อยเห็นแต่ตัวอย่างเดียว ที่ทางลงสีเขาออกให้ ผมถามไม่ควรเกิน 2,500 ไม่ต้องพ่นอะไรฮะ ผมเนี่ย ผมบอกว่าอ้อยถ้าเราจะทำนี่ต้องไม่พ่นเขาบอกอาจารย์มันจะได้เหรือข้างๆเขาพ่น ช่างหัวมัน นะช่างหัวมัน พยายามชวนเขาไปดูงาน กี่ที่กี่ที่ผมก็ไม่เคยพ่น คนกินอาหารทางปากพืชกินอาหารทางราก วันใดคนต้องให้น้ำเกลือ นะฮะ วันนั้น อาการพืชที่มันเหมือน
คนที่ชอบจ่ายตังค์
ครับ ผมผู้ใหญ่นุกูลนะครับผมสามพานผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่
เหมือนกันนะ เหมือนกันนะครับ แล้วใครไม่ต้องมาหลอกผม
3 ตำบลวังตะเคียนนะครับ
เพราะผมไม่ได้สนใจเรื่องนี้
ซึ่ง
นะแต่ผมก็สนใจว่า
วันนี้ ที่ตั้งใจทำและอบรม
สภาพระบบนิเวศมันจะช่วยมันได้ไหม
เรื่อง
อ่ะอันนี้หนึ่งผมเรียนรู้กับอาจารย์ตรีมาเนี่ย
<coughs> ดิน โดยได้รับความอนุเคราะห์จากอาจารย์
ถ้าเราไม่เรียนรู้เรื่องศาสตร์และศิลป์จริงๆนะ
ชยุทธนะครับ
เราจะถูกเขาปรุง
หรืออาจารย์ตรีนะครับ ซึ่ง
เราจะถูกเขา
ผม
บอกแล้วก็ต้องจ่ายตังค์
ก็ตั้งใจ ว่าทำยังไงให้ชุมชนผม
นะอีกอันหนึ่ง
มีภูมิคุ้มกัน มีภูมิคุ้มกันเพราะว่าวันข้างหน้า
ทำมาก
อีก3 ปี 5 ปีเนี่ย
ได้น้อย
เราจะต้องเจอปัญหา
ทำน้อย
ก็คือ 1. ผลไม้ราคาตกต่ำโดยเฉพาะทุเรียน
ได้มาก พี่น้องชาวไหนครับ
ชุมชนผม ทำสวน
เอาไหน
95% ครับ 95% คือสวนผลไม้ แล้วก็
อยากได้จริงอ่ะ
ที่ผ่านมานะครับ
ตอนนี้มีที่กี่ไร่
ก็ใช้แต่สารเคมี
50 ไร่
ใช้แต่สารเคมีสิ่งแรกที่ต้องเจอก็คือ 1.
หรือ 100 ไร่ คือผมไม่รู้นะผมรู้สึกว่าเกษตรกรบ้านเราอ่ะ
<coughs> ต้นทุนสูง
เขามีที่ดินกัน50 ไร่100 ไร่ฉันใหญ่
เรื่องที่ 2นะครับ
เห็นไหม
สารเคมีตกค้างในร่างกาย
แล้วเสร็จแล้วเราก็ไปอาศัยมอญพม่าเขมรใช่ไหม
เรื่องที่ 3 ก็คือหนี้สิน ในชุมชนเยอะมาก
ใช่ไหม
นะครับ
แล้วพอมอญพม่าเขมรมันงอแง
ในเมื่อผมมาเจออาจารย์ตีผมก็เลยขอความอนุเคราะห์จากท่าน
เราต้องตามใจมันไหม ถูกป่ะ
เพราะใจหนึ่ง
ผมไม่รู้
ต้องการให้มันเกิดความคุ้มกัน
อ๋อไม่รู้ที่
สร้างภูมิคุ้มกันนะครับ
คือผมบอกว่าขณะนี้นะผมกำลังจะบอกพวกเราว่า
ให้ชุมชนเราทำไงถึงจะปลดหนี้ได้
ถ้าพี่น้องไม่ยอมปรับวิธีคิดใหม่
ทำยังไงถึงจะปลดทุกข์ได้ นะครับ ก็คือที่ผ่านมาชาวบ้านผมก็ใช้แต่เคมี
นะ แล้วโลกขณะนี้โลกมันไปไหนแล้ว
ผมก็ได้มาพาชาวบ้านทำ
แล้วขณะนี้เรื่องอาหารเนี่ยสำคัญที่สุด
เมื่อ4 ปีที่ผ่านมาเนี่ยผมเคยชวนชาวบ้านทำครั้งหนึ่งชาวบ้านก็ไม่เชื่อนะครับ
กับโลกตอนนี้นะ แต่องค์ความรู้ เรื่องศิลปะเรามีไหม
เพราะว่ากระแสเคมีมาแรงเพราะว่าเกษตรอินทรีย์
มีไหม แล้วเรายังทำราคา
ช้าแต่ได้ผล แต่ชาวบ้านไม่สนใจนะครับ
ตามกระแสโลกผมบอกเลยพี่น้อง
ผมก็เลย <coughs> ใช้ที่ดินของผมแปลงหนึ่ง20 ไร่
ไม่รู้นะในขณะนี้พี่น้องรู้ไหมว่าเมื่อ10 ปีที่แล้วอ่ะผมอยู่คณะไปชมรณรงค์
เมื่อก่อนนี้ผมปลูกปาล์มไว้นะครับ แต่กระแสของชุมชนผมเนี่ย
ซึ่งแกเป็นคนที่ทำเรื่องแผนยางพาราแกก็เตือนผมว่า
กระแสพุ่งไปที่ทุเรียนเพราะทุเรียนราคาแพงมาก
อากงขณะนี้ยางมันล้ม
ในสวนโลละ 100 110 บาท 115บาทนะครับ
แล้วตอนแล้วหลังจากนั้นเป็นปี ตอนนี้นะ
เนี่ยปีหนึ่งมี20ไร่มี10 ไร่ก็ได้ 2-3 ล้านบาท
ราคายัง ขณะนี้ทุเรียนมันก็เต็มไปหมดเลยแต่ไม่ใช่
ชาวบ้านหรือลูกบ้านผมนั่นนะครับก็พุ่
แต่ผมไม่รู้นะว่าจะไปยังไงต่อ
งเป้าปลูกทุเรียนอย่างเดียวทีนี้ผมก็เลยคิดว่าปัญหาข้างหน้าที่ลูกบ้านผมจะเจอ
คือถ้าพี่น้องยังไม่ติดตามแล้วพี่น้องไม่มีฐาน สองอันนี้นะ
ก็คือปัญหา ราคาทุเรียนตกต่ำหรือทุเรียนเป็นโรค
แล้วบางทีเวลาใครเข้ามาประชุมมาให้ความรู้อ่ะ
ตาย
นะแล้วเรายังบอกโอ้ฉันเก่งละฉันเป็นละ
ปุ๊บลูกบ้านก็ต้องมาเริ่มต้นปลูกใหม่ ซึ่งปลูกใหม่เนี่ยมันก็เหมือนนับหนึ่งใหม่เริ่มต้นใหม่
แล้วขณะนี้โลกยังร้อน มันมีอะไรอีกเยอะแยะเลย
จากความที่เขาอยากรวย
ผมก็ไม่รู้จะทำไง อันนี้คือสิ่งที่ผม
มันก็จะไม่ถึงเป้าหมายไม่ถึงจุดหมายนะครับเพราะว่าบางคน
ได้ และผมสามารถปลูกต้นไม้ได้ระดับหนึ่ง
ทุเรียนออกลูกได้ปีหนึ่งบางคนออกลูกได้ 2 ปีก็ทุเรียนก็ตาย
แต่ผมไม่ได้เก่งนะเพราะผมไม่ได้เป็นเกษตรกร
ทุเรียนไม่ตายเจ้าของสวนก็จะตายนะครับเพราะว่าสารเคมีตกค้าง
ผมทดลอง ทุกวันนี้ใครจะผ่านมาที่สวนผมก็จะถามผมเลยใช้ปุ๋ยอะไร
ผมก็เลยมีโอกาสได้มาเจอกับอาจารย์ตรีนะครับอาจารย์รัชยุทธ
ใช่ไหม เขาจะถาม ผมบอกการใช้ปุ๋ยเป็นเรื่องง่าย
ผมก็ขอความอนุเคราะห์แกนะครับขอความอนุเคราะห์ท่านอาจารย์เนี่ย
แต่การเปลี่ยนวิธีคิดเราเป็นเรื่องยาก
ช่วยมาเป็นวิทยากรให้ทีวันนี้ผมจะอบรมเรื่องดิน
โอเคนะนี้ก่อนนะเดี๋ยวอาจารย์เดี๋ยว
นะครับเพราะว่าอาจารย์รัชยุทธบอกว่า
ตอนนี้มันมีตัวหนึ่ง
ทุเรียนสาเหตุที่ตายมาจาก
ครับผมจะลองแค่ตรงนี้
1เขาใช้สารเคมีมาก2ดินตาย
ผมอะที่แรกผมไม่เชื่อผมก็งง
นะครับดินตายก็คือดิน
อาจารย์บอกว่าใครจะมาดูมาเรียนรู้
ขาดอินทรีย์ทางดิน เพราะว่าทุเรียนโบราณไม่ตาย
เรื่อง PR โมเดล
นะครับผมก็เห็นดีแล้วก็
เขาเรียก PR โมเดล เขาเรียกว่า
แต่ที่สวนผมเองนะครับที่เป็นสวนแปลงทดลองซึ่งให้แม่บ้านทำเนี่ย
รูปแบบ ของ อาจารย์ประวัติอาจารย์รัชยุทธ
4 ปีผ่านมาเนี่ย
PR เนี่ยนะ
ณปัจจุบันนี้
คน นี่คืออาจารย์ประวัติเป็นลูกเขย
ต้ นทุเรียนนะครับ
จังหวัดตราดอยู่น้ำเชี่ยว
ไม่แตกต่างจากที่ใช้สารเคมี
เป็นญาติ เขาเป็นอาจารย์อาจารย์ตี
ก็ใช้ อินทรีย์นะครับอินทรีย์
นี้นะแต่นี่เสียชีวิตละแล้วนี่อาจารย์รัชยุทธเนี่ยเขาบอกคนหนึ่ง
ใช้อินทรีย์ชีวภาพ มาผสม ส่วนที่เป็นแปลงทดลองไม่เคยใช้ยาฆ่าแมลง
ต้อง ท่องนะเขาบอก
ไม่เคยใช้
เคารพ
ยาฆ่าหญ้าไม่เคยใช้ปุ๋ยเคมีนะครับ
เป็นพ่อ ผมใช้การที่ผมเขียนเรื่องนี้เพราะว่าผมเข้าใจ
เมื่อวันนี้ปุ๊บเนี่ยผมก็เลยคิดว่า
ผมไม่รู้พี่น้องเข้าใจตรงนี้ว่าเนี่ย
ผมจะต้องพาชาวบ้านนะครับ พาชาวบ้านมาทำอินทรีย์
ถ้าคุณเป็นเกษตรกรคุณต้องเคารพดินเป็นพ่อ
สวนเกษตรอินทรีย์เพื่อรองรับกับราคาทุเรียนที่ตกต่ำวันข้างหน้า
เข้าใจคำนี้ไหม เตี่ยผมอะเขาสอนผมก็เคารพเตี่ยเป็นพ่อใช่ไหม
หรือต้นทุเรียน ที่ประสบปัญหาปลูกแล้วต้นตาย
แต่พอเวลาอาจารย์ตรีบอกว่าต้องเคารพดินเป็นพ่องงไหม
นะครับ นี่แหละ มันก็เลยมีที่มาของวันที่เปิดอบรมวันนี้นะครับ
เดี๋ยวลองดู
ก็คือเวลาเรายูมิกเนี่ยมันไม่มี NPK NPK ไม่พอ ถ้าเราใส่ปุ๋ย PR ไปแล้วเราไม่สบายใจ ข้างบ้านก็ใส่ปุ๋ย แม่บ้านก็เครียด นะ เมื่อไหร่มันจะใส่ปุ๋ยสักทีว่ามึงไปเชื่อมัน นะหน้าตาตีตี นะหน้าตาอาแปะเอ้ยหน้าตาหล่อๆแบบอาแปะอาแปะเนี่ยมันจะมีความรู้เหรอหรืออะไรเงี้ยนะ พวกเรา ก็ทำปุ๋ยสูตรน้ำใส่ให้เขาเรียกคลายเครียด <laughs> คลายเครียดก็ไปใส่ให้เขาเห็นว่าเอ้ยฉันใส่ปุ๋ยแล้วนะเพราะอะไรเพราะปุ๋ยสูตรน้ำเนี่ยนะน้ำ20 ลิตร นะใช้ซุปเปอร์โซคอนขีดหนึ่ง นะใช้ปุ๋ยเคมีครึ่งกิโล ใช้กรดอะมิโน150 ซี พอผสมกันเสร็จ นั่นก็ ใช้ได้ประมาณ ไร่หนึ่ง แต่ถ้าต้นไม้เนี่ยต้นไม้ใหญ่ๆก็ประมาณ6 ถึง 8 ต้น กลางๆก็10 ต้นเล็กๆก็20 ต้น พวกเราไปกะกันเอง เข้าใจนะพวกเราไปกะกันเองไออาจารย์ใช้ปุ๋ยเคมีน้อยจังเลย ทั้งที่พวกเราประเคนเป็นกระสอบกระสอบ ก็ไม่ได้ผล ก็เพราะว่า ผมรู้โครงสร้างของต้นไม้โครงสร้างของต้นไม้ทั้งหมดเลยไม่ใช่ NPK นะครับ ไม่ใช่ NPK นะโครงสร้างของต้นไม้ทั้งหมดคือ CHO คาร์บอนไฮโดรเจนออกซิเจนคาร์บอนเยอะที่สุดฮะ ไฮโดรเจนรองมาออกซิเจนตัวสุดท้าย เพราะฉะนั้นโครงสร้างของต้นไม้เนี่ยมันเป็นไฮโดรคาร์บอนก็คือสารอินทรีย์ องค์ประกอบของสารอินทรีย์เนี่ยทั้งหมดเลยมาจากคาร์บอนไฮโดรเจนออกซิเจน นะ NPK นี่ใช้ไม่ถึง รวมทั้งธาตุย่อยธาตุเสริมประมาณ 1% แล้วแต่ชนิดนะ นอกนั้น 99% ก็คือคาร์บอนไฮโดรเจนออกซิเจนโครงสร้างของต้นไม้มาจากน้ำและอากาศอากาศก็คือคาร์บอนไดออกไซด์น้ำก็คือ H2O ที่เมื่อกี้เขียนให้ดูเนี่ย นะฮะ มันเอาคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยกับน้ำเนี่ย นะไปแยกโมเลกุล โดยใช้สารสีเขียวเนี่ยโดยใช้ พลังงานแสงแดดเป็นพลังงาน แยกแตกออกปุ๊บแล้วก็จับรวม กันใหม่มันก็จะกลายเป็น C6H12O6 นะ แล้วก็เหลือออกซิเจนออกมาเพราะฉะนั้นเราไปอยู่ใต้ร่มไม้นี่กลางวันเนี่ยเขาจะว่าใต้ต้นไม้กลางวันเนี่ยไปอยู่แล้วสดชื่นเพราะว่าออกซิเจนเยอะ เพราะต้นไม้จะคายออกซิเจนออกมา
อาจารย์ครับขออนุญาตเสริมนิดนึง
นะ
พออาจารย์พูดถึง NPK เนี่ยก็คิดว่าทุกคนคงอยากรู้ใช่ไหมครับว่า N ใส่ตอนไหน P ใส่ตอนไหน K ใส่ตอนไหน 00 46 สูตรเสมอ หรือว่าสูตรโพแทสเซียมเนี่ยใส่ตอนไหนเดี๋ยวให้อาจารย์พ่อแนะนำคือมันไม่ตายตัวอย่างเช่นว่ายูเรียเนาะ0046เนี่ยรู้ไหมครับว่ามันใช้เพื่ออะไร ตอนไหนอ่ะอย่างเงี้ยช่วงฝนตกเนี่ยใส่สูตรไหนครับ นึกออกไหมอ่ะปกติพี่ใส่สูตรไหนกันช่วงเนี้ยฝนตกเนี่ย ทำไมถึงใส่สูตรเสมอ
<laughs>
แล้วทำไมช่วงฝนตกไม่ใส่ยูเรีย ช่วงฝนตกเนี่ยเป็นช่วงที่ใส่ปุ๋ยดีที่สุด รู้ว่าทำไมช่วงฝนตก ต้นไม้เนี่ย มีน้ำเยอะ มีแดดดี คือเหมือนช่วงที่กำลังกินอาหารได้ดีเพราะฉะนั้นเนี่ยทำไมถึงเราไม่ใส่ยูเรียรู้ไหมครับ น้ำฝน มียูเรียอยู่แล้ว 0046เนี่ยหน้าฝนตัดทิ้งเลย เพราะต้นไม้เนี่ยดูสังเกตง่ายๆยูเรียเยอะเนี่ยต้นไม้แตกใบอ่อนใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ใช่ใช่
ยูเรียเยอะต้นไม้แตกใบอ่อนต้นไม้แข็งแรงเพราะมีลูกโพแทสเซียมเยอะ ผลหวาน ถ้าดอกเนาะเริ่มแตกดอกเนี่ยใส่สูตรฟอสฟอรัส ดอกจะดีดอกจะงามดอกจะไม่ร่วงดอกจะแข็งแรงอันนี้คือสูตรเสมอ
เอา
ใส่หน้าฝนถูกไหมครับอาจารย์ก็ได้อยู่นะผมว่าใช่หน้าฝ ได้เพราะว่ายูเรียมันบำรุงต้นอยู่แล้ว
เดี๋ยวเรียนคอร์สต่อไปก็คือจะบอกเลยเรื่องพวกนี้นะ ผมไม่รู้ว่าพวกผู้ชายในห้องนี้ใครสาบานไว้เยอะๆเนี่ยเป็นผลดีนะฮะแล้วไปโกหกเนี่ย นะฮะเพราะอะไร สาบานไม่ว่าจะรักเธอคนเดียวไม่เชื่อให้ฟ้าผ่าตายสินะทุกวันนี้ฟ้าเตือนเนี่ยครึ้มทีนึงเนี่ยนะฮะ องค์ประกอบของอากาศเนี่ยไนโตรเจนมัน80 กว่าเปอร์เซ็นต์ นะแล้วส่วนที่เหลือ10 กว่าเปอร์เซ็นต์เป็นอย่างอื่น นะฮะ เพราะฉะนั้นเวลาประจุไฟฟ้าเนี่ยมันต่างศักย์มากเนี่ยไฟฟ้ามันเคลื่อนข้ามไปอย่างเงี้ยนะ ครึ้มไปอย่างเงี้ยนะ ยูเรียเนี่ยเป็นร้อยๆพันๆคันรถ10 ล้อเนี่ย ละลายน้ำมา เพราะฉะนั้นหน้าฝนเนี่ยไม่ต้องไปใส่อะไรหรอก ต้นไม้เขียวหมด เพราะยูเรีย ยูเรียก็คือไนโตรเจน เห็นไหม เข้าใจนะครับเข้าใจนะเดี๋ยวเรื่องพวกนี้เดี๋ยวค่อยๆเพราะว่าถ้าเยอะนี่พวกเราจำไม่หมด เข้าใจนะพวกเราจำไม่หมด อ้าว ต่อ สามตัวนี้ละลายกัน เวลาเราจะ ทำฮิวมิกอะไอ้ทำฮิวมิก แล้วก็ฮิวมิก40 ลิตร เอานี่20 ลิตรผสมกัน ถ้าดินแห้ง น้ำ17 ส่วน ถ้าดินเปียกมีเขียนหมดไม่ต้องจด ถ้าดินเปียกน้ำ7 ส่วน ลดลงไปเลยจบ นะกี่วันลดทีหนึ่งกี่วันก็ช่างมันเด้อโอ้ยไร่หนึ่งแค่ปุ๋ยครึ่งกิโลจะขี้เหนียวไปถึงไหน ปกติไร่หนึ่งเราใช้ปุ๋ยกี่กิโล เป็นกระสอบเห็นไหม เพราะฉะนั้นไม่ต้องมาถามอาจารย์ นะเพราะอาจารย์สอนว่าไม่หุงข้าวเป็นกระทะ แล้วกินวันเดียวแล้วก็อยู่เดือนหนึ่งไม่ใช่แต่อาจารย์ให้สอนกินข้าวในทุกวัน เข้าใจนะครับ นะ เพราะพวกเราชอบให้ต้นไม้กินอย่างนี้ไงเอ้ยหวานแล้วนะอีกเดือนหนึ่งค่อยกินบ๊ายบาย ใช่ไหมแต่เราไม่ใช่พอเปิดน้ำ3 นาทีเนี่ยปึ๊ดลงไปด้วยจบ ผมนี่นะ3 ไร่ครึ่ง ผมสั่งยูเรียมานี่นะ เป็นปีนะยังไม่ถึงครึ่งกระสอบเลย แล้วผักผมก็งาม ข้อดีของผักผมก็เก็บได้เป็นเดือน พวกเราไปซื้อผักตลาดมาเนี่ยซื้อมาวันนี้ วันนี้ถ้าไม่กินพรุ่งนี้มะรืนนี้เหลืองละ พรุ่งนี้ก็ไม่สวยละผัก แต่ผักผมอยู่ได้เป็นเดือน เพราะโครงสร้างเราแข็ง เนี่ยเรื่องพวกนี้ที่เราต้องคุยกันอนาคตเราต้องคุยกันเราจะขายของเราจะทำของดีขายเราไม่ทำของแบบนี้ขาย เนี่ย ไปหยิบทุเรียนอย่างทุเรียนเนี่ยเดี๋ยวผมจะอธิบายให้พวกเราฟัง แถมนะวันนี้แถมนะ วันนี้แถม นะ ไม่พอ <laughs> ไม่ได้ให้กิน <laughs> ให้มอง เข้าใจนะ อันนี้สูตรน้ำจบนะ ต่อไป <laughs> นินทา อะไรอาจารย์ ไม่เป็นไรแบ่งให้ได้เดี๋ยวเปลือกกับกิ่งกับก้านไปเม็ดด้วย ยาสูตรฟื้นฟูดินผมเดิมเนี่ยผมเรียกปุ๋ย สูตรฟื้นฟูดิน โคตรง่ายเลยทำง่ายๆ เอาขี้วัวมา สวมถุง พลาสติกให้เรียบร้อยอย่าให้แก๊สรั่วนะ แล้วก็เอายูเรีย1 ขีดก็คือ100 กรัม ปุ๋ยยูเรีย1 ขีดก็คือ100 กรัมนะกรดอะมิโน50 ซีซี นะน้ำเปล่า2 ลิตร เข้ากันเทจุ่มผูกปาก นะผูกปากให้แน่นนะดีที่สุดก็คือวางตากแดดเพราะวางตากแดดเนี่ยอุณหภูมิของน้ำเนี่ยอุณหภูมิของแสงแดดเนี่ยมันจะทำให้น้ำเนี่ย มันเปลี่ยนเป็นไอแล้วมันจะทำให้ทั้งถุงเนี่ย มันจะชุ่ม เข้าใจนะ นะเพราะว่าปัญหาตรงนี้เพิ่งได้รับเมื่อวานนี้เพราะหมอแจ๋มกับ นานก็ถามมาว่าอาจารย์งี้อ๋อลืมบอกไปว่ามัน นะ ตรงนี้เนี่ย สำหรับที่ดินที่ไม่เคยทำ PR เลยเวลาจะเริ่มงานเนี่ยเวลาจะปลูกผักเนี่ยปลูกอะไรก็ช่าง เราทำตรงนี้เสร็จแล้วก็ไปหว่าน หว่านแล้วค่อยสับดิน หรือหว่านแล้วค่อยห่มดิน หรือห่มดินแล้วค่อยหว่านก็ได้ เข้าใจนะตอนนี้มันจะมีอย่างนี้ ถ้าจะปลูกไม้ล้มรุก ไม้อายุสั้น นะแทนที่จะเป็นขี้วัว10 กิโลขอเป็นขี้วัว8 กิโล ขี้ไก่ ไข่หรือขี้ไก่นกกระทาหรือขี้นกกระทา2 กิโล นะไม่เอาขี้ไก่เนื้อนะที่มันมีแกลบผสมไม่เอา นะ เข้าใจนะไม่เอาพวกนี้ นะผสมลงไปเพราะว่า ขี้ไก่นี่มันเร็ว พอเขาลงไปปุ๊บเนี่ยมันเริ่มทำปฏิกิริยา มันทำงานละ นะเดี๋ยวจะอธิบายว่าทำไมไม่เอาขี้หมูขี้อะไรเดี๋ยวจะอธิบายแต่นี่อธิบายให้ฟังก่อนถ้าเป็นไม้ล้มลุกไม้เร่งถ้าต้องการเตรียมดินเร่งด่วนใช้วิธีนี้หมด นะก็คือแทนที่จะเป็นขี้วัว10 กิโลใช้แค่8 กิโลพอ นะเราเป็นขี้ไก่2 กิโลขี้ไก่ที่จะใช้ก็คือขี้ไก่ไข่ไม่ก็ขี้นกกระทา นะขี้ไก่เนื้อที่มันมีแกบอยู่ไม่เอา โอเคนะเข้าใจนะใครจะถามเรื่องนี้อีก1 ไร่ ใช้100 กิโลสำหรับนาข้าว สวนก็กล้าใส่ลงไปเลย เข้าใจนะ กล้าใส่ลงไปเลยหมอชัยนี่ใส่ไปเยอะแล้ว นะ เรา รูปที่แกส่งไปให้ผมดูผมก็ดูแล้วใช้ได้นะเพราะว่าผมไม่ได้ดูจากต้นแกหรอกผมดูจากยอด นะ เวลาเราใส่อะไรลงไปนะฮะ เราใส่อะไรลงไปเราเวลาต้นไม้เนี่ยเวลาเราต้องดูไอ้ส่วนที่มันยังเจริญเติบโตไม่เต็มที่แล้วเราใส่ลงไปแล้วปฏิกิริยาตอบมาเป็นยังไง เพราะอย่างเมื่อวานนี้ผมพาหมอแจมกับหนานเดินทั้งสวนเนี่ย ใบเก่าผมก็ไม่ชี้ดูผมชี้ดูใบใหม่ ที่มันโตใหม่เนี่ยใบใหญ่กว่าเดิมไหม หนากว่าเดิมไหมหนากว่าเดิมอันกว่าเดิมไหม เห็นไหม เข้าใจนะวิธีดูต้องดูให้เป็นเพราะส่วนมากโอ้ยใส่แล้วก็ไม่เห็นก็คุณดูทุกวันนะ เข้าใจไหมเพราะฉะนั้นคุณต้องรู้จักดู ก็เห็นอยู่อย่างเงี้ยทุกวันก็คือเท่าเดิมอะอาจารย์ไม่หนูก็ไม่เห็นมันดีขึ้นเลย นะ อาจารย์บอกว่าดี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 หนูก็ไม่เห็นมันดีขึ้นเลยเนี่ยก็คือเนี่ยคนไทย ไม่รู้จักคำว่าสังเกต ต้นไม้ไม่ใช่ดินเหนียวนะฮะ ใส่ปุ๊บมันจะเป็นเนี่ยไม่ใช่แบบที่เขาทำกันจะเอาแบบนั้นก็ได้บอก จะหากองกลางให้ ง่ายมากสำหรับอาจารย์ นะฮะไอ ไคโตซานอะที่เขาทำกันอะเป็นน้ำขุ่นๆขาวๆเนี่ยผมข้ามขั้นตอนนั้นได้เลยผมทำเป็นโอลิโกเมอร์เลยใสเหนาเลยเป็นนาโนเทคโนโลยี นะ เรื่องพวกนี้เนี่ยผมทำได้ลึกซึ้งกว่าคนอื่นเขา นะแต่ผมไม่เอาเพราะว่ามันประโยชน์มันแค่นิดเดียว เอาไปทำไม นะ กินวิตามินรวมกับกินวิตามินซีผมกินวิตามินซี วิตามินรวมผมหากินอย่างอื่นก็ได้ เอา จบนะ เรื่องนี้จบนะ จบนะตอนนี้ มันมีอาชีพอีกอาชีพหนึ่ง ทำดินปลูกขาย ทำดินปลูกขาย หลายคนเนี่ยนะอยากทำดินปลูก นะ เฮ้ยจะทำยังไง ทำไม่ได้สักทีหนึ่ง มันก็มาจากตรงนี้
กรณีที่จะปลูกใหม่มันเป็นเนิน มันชันอย่างเงี้ย
ก็ชันอย่างนี้ก็ไม่เป็นไร ชันอย่างนี้ใช่ไหม
มันชันอย่างเงี้ย แล้วทำแบบไหนครับมันจะตรง
ก็ตัดเป็นเนี่ย
ทำโคนขึ้น
ไม่ต้องพูนขึ้น
ทำตกไปเลย
ฟังนะ ผมชื่นชมลุงอะไรนะที่สอนทำดินอย่างเงี้ย ชื่ออะไรนะปาดของที่นี่เลย อยู่ตรงทางเข้าฉางเกลือเนี่ยเลยเป็นหน่อยลุงอะไร ชื่ออะไรผมจำชื่อแกไม่ได้ ไม่รู้ นะ ถ้าอาคมอยู่ผมพูดด้วยอาคมจะบอกชื่อได้เลย ผมชื่นชมนะ ราชการในกรมเลย แต่ผมบอกว่ายังผิด เขาพยายามหาวิธีที่เขามองว่าโอเครากมันมีปัญหาเขาก็พยายามพอกดิน ตอนนี้พอกดินนะพวกเราลองนึกดู อันนี้พวกเราไม่ต้องพูดนะ เพราะว่าผมจะไม่อยากหัก นี่ดินเขาก็ไปพอกดินขึ้น แล้วปลูก ตอนนี้ถ้าตอนนี้ต้นมันออกมาอย่างเงี้ย รากมันก็ต้องอยู่ขนาดนี้ ถูกไหม ไปดูบ้านผู้ใหญ่ เวลาทำร่องปลูกอะ เอาแมคโครไปเขี่ยเป็นลอน ยาวแล้วก็ลากไป ลูกฟูก แล้วทำช่องเดินน้ำ
อาจารย์
ไปทำอย่างนั้นอย่าทำอย่างนี้
เสริมนิดนึง ก็ถ้าอาจารย์บอกไปหมดแล้วพ่อผมจะทำงานอะไร
ก็ทำอย่างที่บอกไง
ก็ทุกวันนี้นั่ง
<laughs>
อาจารย์บอกหมดแล้วก็ไม่มีงานแล้ว
มีต่อไปนี่ทำอย่างนี้เนี่ยพวกเรา
อ๋อมีใครจะเปลี่ยนจากคนเป็นลูกฟูกเลยนะครับเดี๋ยวติดต่อพ่อให้
นะแล้วเวลาปลูกเนี่ยปลูกสลับฟันปลา นะเนี่ยปลูกอย่างนี้ เนี่ย แล้วน้ำมันเดินลงนี่หมด นะ ไปทำอย่างนี้ใช่ไหม อย่างนี้ถึงจะถูก ดินเรียบๆตอนนี้พื้นมันตะแคงไหมอ่ะถ้าพื้นตะแคงก็โอเคจบ ก็แค่นั้นเอง คือเนี่ยผมนั่งคุยกันนั่งแย่กันหัวเราะกันอยู่เนี่ย ผู้ใหญ่เขาก็บอกว่าเพิ่งรู้ แล้วเขาบอกเฮ้ยผมไม่ได้สนใจหรอกเขาบอก